ครูคะ ถ้าครูทำแบบนี้แล้วผอรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องได้นะคะ
มึงเป็นแม่กูเหรออีก
เฮ้ย เฮ้ย มึงพูดดีๆกับผอว่าผอมาผิดจังหวะ
กลับก่อนดีกว่าครับ
ผอขา
คืออะไรคืออะไร
ผอค่ะครูหาครูหาเมาค่ะมาสอนลูกหนูอ่ะ
ใช่ครับสอนมั่วสอนซั่วมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
จะตบ
จริงเหรอ
จะตบ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อ้าวไม่หวัดดีกันแล้ว
อ้าวนักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเรียนเด็กใหม่เหรอ
ครูครูจะไม่เคยเห็นหน้าหนูได้ไงคะ
เพลินนี่
พันค่ะพันเพลินไหนครูกิ๊กมะเนี่ย
พันเออพันดีกว่า
พันอ่ะ
เออ
เฮ้ยอ้าวครูแปลกๆมองมาเลย
เอ้าอะไร
ครูทำอะไรคะครู
ไม่มีอะไร
มึงพอ
เอาเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์เลย
วิทยาศาสตร์
หน้าเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ครูขาหน้าเก้าสิบแปดหรือเปล่าคะ
เก้าร้อยเก้าสิบแปดเถียงอีกตบเลย
ครูค่ะใจเย็นๆหนังสือมีห้าร้อยหน้าค่ะไม่ใช่ห้าร้อยหน้า
ใช่ครับ
ทะเลาะกับเมียก็อย่ามาลงกับเด็กสิคะ
ซิดดาวผิด บอกให้เปิดก็เปิด
แต่หน้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบแปดไม่มีนะครับ
หน้าไหนก็เอาหน้านั้น
อ้าวแล้วมันจะตรงกันได้ไหมคะเนี่ย
ต่างคนต่างเรียนเหรอครับครู
ใครครับ
ครูหา
หาครับ
ถูกต้องเอ๊ะถูกแล้วเปิดเออสองบวกสองได้อะไร
ครู
ตอบไม่ได้หรอก
ครูครับครูเมื่อกี้ครูบอกเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ไง
แล้วสองบวกสองคืออะไรครับ
ถามมาสองบวกสองครูจะสอนอะไรก็ได้
สองบวกสองมาคณิตศาสตร์นะครู
ใช่ครับ
อีนี่เล่นกับใครไม่เล่นเลย
ขึ้นอีแล้ว
ยังเป็นเด็กยังเป็นเด็กยังไม่สอนผู้ใหญ่
แต่แต่แต่นิดนึงค่ะครูสองบวกสองเราเรียนไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นี่เรามห้าแล้วค่ะ
มห้าแล้วไง
น่าจะเรียนสองบวกสองแล้วไงคะ
เหรอแปดสิบเจ็ดบวกแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าบวกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกหกสิบเจ็ดรวมไปเท่าไหร่ตอบได้ งง ตอบไม่ได้
แล้วครูตอบได้ไหมคะ
ย้อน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 
ครูหน้าเหลอเลยเมื่อกี้ ฉันว่านะทุกคนวันนี้ครูหาแปลกมากเลยอ่ะ
เอาจริงนะกูดูทรงเมาชัวร์
โอ้ได้ยิน
แต่แป๊บนึงเขากล้าเมามาสอนนั่นน่ะดิ
เป็นครูนะเว้ย
เฮ้ยพวกเรา เดี๋ยวฉันทดสอบเองหมดแก้ว
ดื้อ
เห็นไหม
เลย
ครูคะ ถ้าครูทำแบบนี้แล้วผอรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องได้นะคะ
มึงเป็นแม่กูเหรออีก
เฮ้ย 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 มึงพูดดีๆกับผอว่าผอมาผิดจังหวะ
ผอขา
คืออะไรคืออะไร
ผอค่ะครูหาครูหาเมาค่ะมาสอนลูกหมูอ่ะ
ใช่ครับสอนมั่วสอนซั่วมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
จะตบ
จริงเหรอ
จะตบนักเรียนด้วยครับจะตบนักเรียนด้วยผอ
แล้วครูต้องทำไง
ต้องจัดการนะคะ
ใช่ค่ะ
พิสูจน์ก่อนเลยค่ะว่าเมาจริงไหมครูเชิญครูค่ะผอพิสูจน์เลยค่ะ
โอ้ยโอ้โหครูหากินแรงขนาดนี้
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
จะมาพูดเรื่องอะไรเรื่องอะไรนี่คุณดื่มเหล้ามาสอน
ใครดื่มเปล่าอ่ะพอใครดื่มเหล้าอ่ะ
ครูหาผมขอเตือนเลยนะห้ามดื่มเหล้ามาสอนนักเรียนอีกถ้าไม่เชื่อฟังผมจะไล่คุณออกเข้าใจไหมเด็กๆเป็นพยานด้วย
เดี๋ยวผมดูเองครับ
ได้ อืม เออลืมเอา เอากันบ้านมาส่งกันยัง
อ่ะ
หาอะไร
เออครูครับการบ้านอะไรครับครูยังไม่ได้สั่งเลยครับ
เฮ้ยครูก็บอกให้ส่งกันบ้าน
ไม่ได้สั่งค่ะ
โอ้ครู
เหรอ
ครูจะให้ส่งทั้งที่ยังไม่สั่งไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตกทุกคน
เฮ้ย
ได้ศูนย์หมด
กั๊ก ฉันว่าแกไปตามผอมาเลยดีกว่า
เดี๋ยวโทรหาเลยดีกว่า
เออ
ผอคะมาที่ห้องด่วนเลยค่ะครูหาเอาอีกแล้วค่ะเอายังไม่ทันวางเลย
พอมาพี่พอครับครูหาเมาครูหาเมาแล้ว
เมื่อกี้
มาเร็วมาก
เมื่อกี้มีใครจะโทรไหมเนี่ย
หนูค่ะ
ดังตื้อตื้อตื้อเนี่ยครูเดินเข้ามาเลยเนี่ย
ครูหาค่ะ ครูหาเมามาสอนอีกแล้วค่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
ครูหาก็ผมบอกแล้วไงว่าไม่ให้ดื่มมาสอนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นี่อะไรเนี่ย
เอ๊ะอะไรเอ๊ะ คือไม่ให้ดื่มผมก็ไม่ดื่มนี่ครับ
ไม่ได้ดื่มก็เลยเอาเข้าเส้น
เออถูกต้องแล้ว
ครูหา
ไหลช้าปรับมาเร่งหน่อยเร่งอีกต้องเร่งอีก
อ๋อผอไม่ให้ครูดื่มครูก็เลยฉีด
เข้าเส้นเลย
ครูจะเสิ
เอาสักต้นไหมครับ
ครูหาผมเพื่อนเล่นคุณเหรอ
เขาไม่นี่ครับ
ไหนลองสิ จะเรียนรู้ไอ้พวกนี้นะมันก็ต้องลองไม่งั้นมันไม่รู้หรอก
โอ้ยโดนเส้นโดนเส้น
เรามาอยู่ในยุคที่ผอชวนครูเจาะเหล้าแล้วเหรอวะเนี่ย
มีแต่เจาะเลือด
เออแล้วคือเวลาเมาแล้วอย่าทะเลาะกันเองนะคะขอร้องห้ามไม่ไหวจริงค่ะ
ใครทะเลาะกัน
คนเมาชอบมีเรื่องกันค่ะ
มึงบ้าเหรอ
ใคร
เฮ้ยมึงใครวะเนี่ย
พอเกินขนาดเกินโดนค่ะ
ไหล ไหลเร่งไหลเร่งไหล
ค่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า